สวัสดีครับช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนออาราศีกุมนะฮะประจำเดือนมิถุนายนนะครับ ราศีกุมเนี่ยในช่วงตั้งแต่หนึ่งพฤษภาเนี่ยฮะ พระเสาร์เนี่ย ได้เดินหน้ามาที่ที่คือเดิมพระเสาร์อยู่ราศีมังกรอยู่นะฮะแล้วหนึ่งพฤษภาเนี่ย ท่านก็เดินหน้าขึ้นมาที่ราศีกุมนะฮะ เดินเร็วมาที่ราศีกุม อยู่จะถึงวันที่สิบสอง กรกฎาคมปีหกห้าเนี่ยนะฮะแล้วก็จะถอยกลับมาที่มังกรในช่วงนี้ว่าพระเสาร์มาอยู่กุมเนี่ย นะฮะ เท่ากับว่าพระเสาร์เนี่ยทับลักษณ์ของลัคนากุมเลยนะฮะราศีกุมลัคนากุมเนี่ยพระเสาร์จะทับลักษณ์ในช่วงหนึ่งพฤษภาถึงสิบสองกรกฎาคม นะครับพระเสาร์ทับลักษณ์เป็นยังไงจริงๆแล้ว <coughs> พระเสาร์เนี่ย ก็นับว่าเป็นเกษตร ที่ราศีกุมเพราะว่าเดิมทีเลยเนี่ยพระเสาร์ก็เป็นเจ้าของบ้านราศีกุมนะครับนะฮะราศีกุมเนี่ย จะมีพระเสาร์เป็นดาวเกษตรดาวเจ้าเรือนกับราศีมังกรก็คือเสาร์เนี่ย จะมี บ้านอยู่สองราศีเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยนะครับต่อมาเนี่ย ถึงจะมาแบ่งให้กับพระราหูอยู่นะฮะแล้วต่อมาก็พระเกศก็ตามมาแล้วก็มฤตยูก็ตามมานะครับ เราก็เลยหลังๆนี้ก็เลยคิดว่า ที่กุมเนี่ย <coughs> ให้พระราหูเนี่ยเป็นเจ้าบ้านส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแต่พระเสาร์ก็ยังเป็นอยู่นะครับนะฮะพระเสาร์ยังถือว่าเป็นเจ้าเรือนราศีกุมอยู่เหมือนกันนะครับนะฮะอย่างนี้ก็ต้องทายว่าอันดับแรกเลยพระเสาร์ทับลักษณ์เป็นอย่างไร พระเสาร์ทับลักษณ์เนี่ย ก็เครียดดีครับ ทายทุกข์ทายโศก มีเรื่องคิด มีเรื่องให้กังวล มีเรื่องให้เครียดนะฮะมีเรื่องให้เครียดประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยนะฮะจะเป็นอย่างนี้นะพระเสาร์ทับลักษณ์จนกว่าสิบสองกรกฎาคมเนี่ยพระเสาร์ถอยหลังกลับมาเนี่ยก็จะคลายแล้วนะฮะฉะนั้นในช่วงมิถุนายนเนี่ยพระเสาร์ทับลักษณ์มีเกิดอาการอะไรอาการเครียด นะครับผม และทางภพเรือนล่ะ เป็นเกษตรก็ต้องทายว่า ช่วงนี้ถึงยังไงก็ยังมีความมั่นคงอยู่ นะยังมีความมั่นคงอยู่ อีกเรือนหนึ่งของพระเสาร์ก็คือมาจาก วินาศนะครับวินาศทับลักษณ์ อาจมีความรู้สึกอยากอยู่คนเดียวนะช่วงนี้ อยากอยู่เงียบๆ หรือท่านอาจมีความสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกล นะครับ หรือท่านอาจจะอยู่ต้องไปทำอะไรเบื้องหลัง ทำอะไรเป็นเบื้องหลังอยู่ นะฮะหรือทำอะไรที่บอกใครไม่ได้อันนี้ทายได้อย่างนั้นเหมือนกันพระเสาร์ทับลักษณ์นะตรงนี้ที่ราศีกุมนะฮะ แล้วเจ้าเรือนท่านน่ะ ราหูไปไหน ราหูไปภพที่สามครับสหัชชะ อันนี้ถือว่าดี ราหูในภพสามเนี่ยราหูนี่ปกติอยู่ไม่ว่าจะอยู่เรือนไหนอ่ะกัดกินบ่อนทำลายเรือนนั้นให้เกิดความวุ่นวายแต่พระราหูในภพที่สามเนี่ย ยกเว้นว่าให้คุณนะครับถือว่าเป็นการยกเว้น นะฮะว่าราหูตรงเนี้ยอยู่ในภพที่ให้คุณไม่ทำร้ายเจ้าชะตานะฮะตรงนี้ก็อยู่ปีครึ่งก็ดีปีครึ่งแหละเขาว่าอย่างนั้นนะก็สบายตัวปีครึ่งนะครับ และทีนี้พระเสาร์เนี่ยยังมีกำลังพิเศษนะฮะ ส่งอ่าส่งกำลังไปถึงพระราหูที่ราศีเมษด้วย ก็เท่ากับว่าพระเสาร์ก็อยู่ภพสามอ่าไปสถิตภพสามด้วยเหมือนกันถือว่าพระเสาร์สถิตภพสามอันนี้ก็ยังดีพระเสาร์พระราหูเนี่ยอยู่ภพสามเนี่ยทายดีได้นะครับทายดีได้เลยนะฮะเพราะว่าเป็นการยกเว้นนะฮะอย่างพระเสาร์กุมลักษ์เนี่ย อันเนี้ยไม่ยกเว้นแต่พอภพสามเนี่ยส่งกำลังไปเนี่ยยกเว้นส่งกำลังไปถึงอะไร ส่งกำลังไปถึงเจ้าชะตานะฮะก็อย่างที่บอกเจ้าชะตาจะเครียดหรือเจ้าชะตาอาจจะติดต่ออะไรลับๆกับใครหรือเจ้าชะตาจะติดต่อกับต่างถิ่นแดนไกลต่างถิ่นแดนไกลนะฮะ นะฮะหรือ อยาก <coughs> ติดต่ออะไรที่บอกใครไม่ได้อ่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นนะครับในช่วงนี้นะฮะลัคนากุมราศีกุมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ที่ราศีเมษใครมาอยู่บ้าง ดาวศุกร์ครับดาวศุกร์มาจากอะไรพันธุ นะฮะพันธุมาอยู่ในภพติดต่อ แสดงว่าท่านต้องไปติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับพันธุนะฮะพันธุเป็นใครล่ะพันธุก็เป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง บ้านรถยนต์ นะครับ และตัวท่านเองเนี่ย ก็ยังไปอยู่ในภพติดต่อนะฮะและยังติดต่อกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงด้วยนะครับผมช่วงนี้ท่านอาจจะ มีความสัมพันธ์ ติดต่อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงหรือติดต่อเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงพ่อแม่เนี่ย อาจจะมีกรณีนี้ในช่วงเดือนนี้เป็นพิเศษหน่อยนะฮะอาจจะต้องติดต่อเขาเรื่องอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจเรื่องอะไรแต่ท่านจะทราบดีว่าทำไมต้องไปติดต่อเขานะฮะ นะครับ แล้วเจ้าเรือนราศีเมษไปไหนอะมานี่ มาอยู่ภพการเงิน อันนี้เริ่มทายเริ่มระแคะระคายแล้วว่าการติดต่อในครั้งนี้ น่าจะเกี่ยวข้องกับเงินทอง นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพฤหัส ก็เป็นเกษตรในภพเงินทองแสดงว่าเงินทองช่วงนี้ถามว่ามีไหมมี นะฮะเพราะเป็นเกษตรยังไงต้องทายว่ามีเงินมีทองนะฮะและมีการติดต่อ เกี่ยวกับเงินทองของท่าน นะครับติดต่อเกี่ยวเงินทองของท่าน ติดต่อในที่นี้อาจจะติดต่ออะไรนะครับผม ติดต่ออาจจะอ่า ติดต่อ มีใครมาติดต่อก็มีพันธุมาติดต่อนะฮะหรือ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง นะครับ มาติดต่อการเงินกับท่าน อ่ามีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาติดต่อการเงินกับท่านอาจจะเป็นอย่างนี้ได้ในช่วงเดือนนี้นะครับผม แล้วอีกอะไรอีกนะฮะอ่าพระศุกร์เนี่ยยังมาจากราศีตุลนะฮะภพ สุภะนะครับสุภะคือความสำเร็จ ท่านจะมีความอ่าท่านก็ต้องทายว่าท่านอาจจะมีความท่านจะมีความสำเร็จในการติดต่อครั้งนี้ท่านจะติดต่อเรื่องอะไรไหนไปดูภพอื่นบ้าง ที่พันธุ นะฮะพันธุมาอยู่ในภพติดต่อแล้วใครมาอยู่บ้านพันธุล่ะ นะครับใครมาอยู่บ้านพันธุ ดาวพุธครับ พุธมาจากอะไรพุธมาจากอ่า พุธเนี่ย พุธมาจากใครพุธ มาจากปัตตนิอ่าปัตตนิ ปัตตนิมาพันธุ อันนี้ทายยังไงปัตตนิ ก็คือคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา สมมุติว่าพันธุเป็นเรื่องบ้านล่ะสมมุติว่าพันธุเป็นเรื่องรถล่ะ นะฮะ นะครับ คู่สัญญาแสดงว่ามีการติดต่อ คู่สัญญาเรื่องบ้านเรื่องรถ นะฮะคู่สัญญาเรื่องบ้านเรื่องรถเป็นใครเป็นธนาคารไง ทายอย่างนี้ก็ได้ นะครับ ทายว่าเป็นธนาคารอันนี้น่าจะตรงประเด็นที่สุดแล้วล่ะนะฮะ แล้วใครมาอยู่อีก ดาวอ่าเอ้ยเดี๋ยวโทษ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 ครับโทษครับอ่าปัตตานีนี่มาจากราศีสิงห์ครับขอโทษนะครับดาวอาทิตย์ครับปัตตานีนะฮะก็คำทายเหมือนเดิมอะแต่ว่าโทษนะฮะทายผิดนิดนึง นะฮะปัตตานีนี่อ่า มาจาก ราศีสิงห์นะครับปัตตานีอยู่ที่ราศีสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์นะฮะทายเหมือนเดิมทีนี้ดาวพุธมาจากอะไร ดาวพุธยังมาจากราศีกันด้วย นะฮะราศีกันมาพันธุ นะฮะ อัดตรงนี้เนี่ยก็ต้องทายกันว่า เจ้าชะตาเนี่ย ติดต่ออยู่ในภพติดต่อเรื่องเงินเรื่องทองเกี่ยวกับพันธุ ใครมาอยู่ที่พันธุ คู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะอาจจะเป็นธนาคารนะครับผม ในเรื่องของมาจากมรณะมรณะก็คือเรื่องเก่าๆนะฮะ อาจเป็นเรื่องอะไรที่ค้างคาเก่าๆไว้ นะฮะในเรื่องของพันธุ นะครับ ถ้าพันธุเป็นบ้านเป็นรถยนต์ก็แสดงว่า อาจเป็น เรื่องหนี้สินเก่าๆไหม นะฮะเรื่องหนี้สินเก่าๆไหมที่ค้างคาไว้อะนะฮะ เดือนนี้ มันต้องเช็คบิลกันแล้ว นะฮะเพราะว่าท่านมีการติดต่อเรื่องเงินเรื่องทอง อันนี้ก็ทายอย่างนี้ได้มันทายได้หลายหน้านะครับแต่ละคนเนี่ยพันธุ บางคนก็ไปยุ่งกับพ่อแม่ซึ่งทายได้เหมือนกันบางคนก็ไปยุ่งกับบ้านทายได้บางคนก็ไปยุ่งกับรถก็ทายได้เพราะว่าพันธุเนี่ย จะให้ทางผมเจาะจงอ่ะต้องมีเจ้าชะตามาใช่ไหมเจ้าชะตาเนี่ยเขาจะมีเรื่องราวนั้นๆเราก็ตีความด้านนั้นได้ตรงแต่นี้เป็นการทายแบบว่ามุมกว้าง นะฮะมุมกว้างฉะนั้นก็ต้องบอกว่า ในเดือนนี้มิถุนายนเนี่ย นะฮะราศีกุมลัคนากุมเนี่ยมีการติดต่อกับพันธุแน่นอนเรื่องของเงินเงินทองทองนะฮะนะครับนะฮะแล้วอาจจะมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ มาติดต่อด้านเงินทองกับท่านก็ได้ <coughs> ยืมได้นะเพื่อนยืมตังค์ญาติยืมตังค์ในในในเดือนมิถุนายนอันนี้ทายได้นะฮะหรือ ปัญหาเก่าๆนะฮะปัญหาเก่าๆเกี่ยวกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญปัญหาเก่าๆที่เกี่ยวกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาในเรื่องของพันธุ นะครับ ก็อาจจะว่าเป็นเรื่องบ้านปัญหาเก่าๆนะฮะที่มี คู่หุ้นส่วนคู่สัญญามาเกี่ยวข้องก็ต้องเป็นธนาคารแล้วล่ะ นะฮะท่านอาจจะติดต่อเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเพื่อ เคลียร์ปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองกับธนาคารที่เกี่ยวกับบ้านกับรถ อาทายอย่างนี้ก็ได้ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมท่านถึงได้เครียดไงเนี่ยเสาทับลักและ ปวดหัวและเพื่อนยืมเงินปวดหัวไหมปวดหัวพี่น้องมายืมเงินก็ปวดหัว นะฮะติดต่อเรื่องบ้านเรื่องรถที่ค้างคากันไว้เรื่องเก่าๆอ่ะต้องมาเช็คบิลในช่วงนี้ ปวดหัวไหมก็ปวดหัวพระเสาร์กุมลัก นะฮะแต่ปัญหาเนี้ย ส่งเขาเรียกว่าท่านยังอยู่ในเขาเรียกว่าในภพภูมิที่ให้คุณ นะฮะและการเงินก็ยังมั่นคงอยู่แสดงว่าหาเงินได้ นะครับอันนี้ก็ต้องทายว่า ผ่านพ้นได้ แต่ปวดหัวหน่อยเพราะเสาอ่ะกุมรักนะฮะปวดหัวหนึ่งเดือนครับทายว่าปวดหัวหนึ่งเดือนเรื่องอะไรเรื่องเงิน เรื่องเงินนะฮะเรื่องเงินหรืออีกอย่างหนึ่งอังคารเนี่ย อังคารอยู่ที่พิจิก เป็นภพการงานนะครับผมท่านนะฮะอาจจะมีการติดต่อ เรื่องการลงทุนเกี่ยวกับงานเพราะอะไร เพราะนี่ไงอ่าปัตตนิมาแล้ว นะฮะปัตตนิมาพันธุนะฮะ แล้วก็ อ่า มิถุนเนี่ย <coughs> มิถุนก็เป็นปุตตะปุตตะก็มาที่พันธุ นะฮะปุตตะก็มาที่พันธุนะครับก็แสดงว่าปุตตะนี่เป็นเรื่องราวใหม่ๆนะครับแต่ถ้ามาจากกันเนี่ยก็เป็นเรื่องเก่าๆนะฮะมันจะเท่ากับว่าเดือนนี้มีสองเรื่องเลยแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเก่าที่ต้องมาเคลียร์แต่บางคนนี่เป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นได้นะฮะทายได้อย่างนั้นเพราะว่าท่านมาจากสองเรือนนะฮะไม่ไม่น่าจะ เล่นกันทั้ง คือ วุ่นวายกันทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่นี่อันนี้ก็ โอ้โหพระเสาร์ทำงานหนักมากเลยนะฮะประสาท ประสาทจะรับประทานประสาทจะรับประทานเลยนะครับนะฮะบางทีเรื่องงานเนี่ย อาจมีการลงทุนเรื่องงาน นะฮะ นะฮะลัคนากุมราศีกุมเนี่ยในเดือนนี้ เพราะว่าการเงินก็คือใช้เงินมาลงทุนเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานนะฮะมีการติดต่อลงทุนเรื่องงานนะฮะ ที่เกี่ยวกับอ่า ปัตตนิคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับคู่หุ้นส่วนแล้วมาอยู่ ในภพพันธุ ก็อาจจะ มีการรีไฟแนนซ์ นะฮะ อาจทายได้ว่า ติดต่อคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่เกี่ยวกับพันธุเนี่ยอาจจะ มีการรีไฟแนนซ์เพื่อเอาเงิน อาจจะเป็นรีไฟแนนซ์บ้านไหมรีไฟแนนซ์รถไหมเพื่อเอาส่วนต่างตรงนั้นน่ะ นะครับ มาลงทุนเรื่องของงานอันนี้ทายได้ในเดือนมิถุนายนนะครับผมทายได้เลยทายได้อย่างนั้นนะครับผมอยู่ที่ว่าท่านใด จะสัมพันธ์กับเรื่องใดในภพเรือนนั้นเพราะภพเรือนเนี่ยจะบอกว่าเรื่องนั้นเรื่องเดียวไม่ได้มันมีหลายเรื่องแต่ผมเชื่อว่าต้องมีสักเรื่องที่โดน นะฮะเพราะส่วนใหญ่ที่ดูมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องใดนะฮะอยู่ที่ว่าคนไหนจะเป็นเรื่องไหนมากกว่า นะครับเอาเป็นว่าช่วงนี้ ที่แน่ๆคือที่แน่ๆเลยก็คือ มีการใช้เงินในเดือนอ่ามีการใช้เงินในเดือนมิถุนายนนี้แน่นอนนะครับผมแน่นอนที่สุดเลยต้องใช้เงินแล้วล่ะ เดือนนี้และท่านก็มีเงินด้วยอาจจะเป็นการไปรีไฟแนนซ์เพื่อเอาเงินมาลงทุนหรือรีไฟแนนซ์เอาเงินมาใช้จ่ายนะครับนะฮะหรือไป แก้ไขปัญหาเก่าๆนะฮะเรื่องของพันธุอันนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ คลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่วยกดกระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม